Hotline Thailand.
กลับมาในช่วงนี้ค่ะ เราไปติดตามการบริโภคสารอาหารอย่างไรที่จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการมองเห็น ติดตามในช่วงข่าวดีมีให้ดูกับสถาบัน superb เพื่อการดูแลสุขภาพกันค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงปัญหาสุขภาพยอดฮิตของคนยุคไอทีกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้สายตาทางคอมพิวเตอร์ และการใช้มือถือสมาร์ทโฟนด้วยค่ะอาจารย์
วัยรุ่นเอ่ยวัยผู้ใหญ่เอ่ยนะครับในวัยทำงานเองก็มีปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่องของสุขภาพดวงตาได้นะครับจากการที่ใช้สายตาเป็นระยะเวลานานโดยเฉพาะจอประสาทตาเสื่อมนะครับ
อาจารย์คะ ด้วยงานเนี่ยค่ะทำให้คนเราไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงการใช้สายตานานๆได้ ไม่ทราบจะมีวิธีการป้องกันยังไงได้บ้างอะคะ
เลี่ยงนะครับปัจจัยเสี่ยงก่อนก็คือการที่เราทำงานอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์นานๆนะครับหรือใช้สมาร์ทโฟนนานๆนะครับทุกหนึ่งชั่วโมงอย่างน้อยนะครับเราควรพักสายตาสัก
ค่ะ ค่ะ
ห้าถึงสิบ นาทีนะครับก็คือมองออกไปที่ไกลๆนะครับอันนี้ก็จะช่วยได้นะครับแล้วก็เรื่องของอาหารการกินอันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับไม่แพ้กันนะครับอาหารการกินเนี่ยจากการศึกษาวิจัยพบว่าสารอาหารที่สำคัญสำหรับสุขภาพดวงตานะครับตัวแรกเลยก็คือเลซิตินนะครับตัวนี้จะพบมากในพวกถั่วเหลืองหรือไข่แดงนะครับก็จะเป็นส่วนประกอบที่สำคัญของเซลล์ประสาทตานะครับก็จะทำให้การมองเห็นได้ดีขึ้นนะครับนอกจากนี้นะครับที่เป็นไฮไลท์ของเรื่องของสุขภาพดวงตาเลยก็คือสารที่เรียกว่าลูทีนและซีแซนทีนเราจะพบมากในพวกดอกดาวเรืองนะครับแล้วก็ข้าวโพดนะครับก็จะมีสารเหล่านี้อยู่นะครับมันจะเป็นสารต่อต้านอนุมูลอิสระที่ดีนะครับป้องกันนะครับเรื่องของจอประสาทตาเสื่อมได้นะครับ
ค่ะ อืมค่ะ แล้วผลไม้ประเภทตระกูลเบอร์รี่ล่ะคะอาจารย์
ก็มีหลากหลายเลยนะครับโดยเฉพาะบิวเบอรี่นะครับตัวบิวเบอรี่เนี่ยจะมีสารพวกแอนโทไซยานินอยู่นะครับก็จะช่วยส่งเสริมสุขภาพดวงตานะครับแล้วก็ป้องกันเส้นเลือดฝอยที่หลอดเลือดตาของเราเนี่ยนะครับให้มีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับก็จะช่วยส่งเสริมสุขภาพดวงตาได้ดีครับอย่าลืมนะครับคุณผู้ชมนอกจากการดูแลสุขภาพดวงตาแล้วนะครับสุขภาพส่วนอื่นๆของร่างกายก็มีความสำคัญยิ่งหย่อนไม่แพ้กันนะครับโดยการเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพนะครับออกกำลังกายเป็นประจำสม่ำเสมอและพักผ่อนให้เพียงพอครับ
เพียงเท่านี้คุณก็จะมีสุขภาพที่ดีได้ตลอดไปนะคะ
Hotline Thailand.